สวัสดีจ้า มาหาเข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ด มาดูดิว่านี่มันจะได้เห็ดอะไรเนาะ ไปหาดูกันพี่น้อง โอ้ยเดินขากองเดี๋ยวกินล่ม ปาก คาบ ไม่ <laughs> ป้าพี่น้องไปหาเห็ดน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ่ง นี่งามๆพี่น้อง อย่างเงี้ย กินดีมันบ่ค่อยเป็นเอ่อเมือก โอ้ยกินได้บ่นอนนี่เนาะ โอ้ยทรงแก่แล้วพี่น้องเอ้ยนู่น บ่เอาดอก ถมไว้ มาซาโพด นี่อีกดอกหนึงนี่ กินได้บ่ คือกันเลยพี่น้องเอ้ยมาซาคัก ค่าทำงานเนาะ ดีบ่ อื้อคือแข็งอยู่ โอ้ยเสียแล้ว พี่น้องเอ้ย ดอกหน้าหนาดอกใหญ่แต่ว่า มาซาโพด เงือดแท้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเน่าทิ้งเบิดหนีจากแล้วนน หลาย เน่าทิ้งเบิดแล้วพี่น้อง นี่นี่ดอกน้อยๆนี่พอได้เก็บนี่นี่ อ่อนๆแล้วเก็บเอาแต่อ่อนๆเนาะ โอ้โอ้โอ้โดนนี่ นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆก็เน่าเบิดแล้ว นี่อ่อนๆอีกดอกนึงพี่น้องเก็บหาดอกน้อยๆไปแกงมันยังค่อยแซ่บ เฮ็ดผึ่งเนาะ ดอกบานหลายก็โอ้ย นู่นน่ะ เน่าทิ้งเบิดพี่น้องเอ้ย ก็จะได้แต่ดอกน้อยๆและยายมินนี่ เน่าทิ้งเบิดทุกคน พี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้มันบานออกมาก็จะเหม็นเหม็นเหม็นเดินผ่านนี่ได้กินนี่มองหานี่เห็นเลยนี่ กินแรงคักแท้กินเหม็น โอ้ เหม็นคือกระโปกหมาแท้ <laughs> โอ้ยเหม็นพี่น้อง ป่านี่ก็มีแต่เห็ดอันนี้ดูพี่น้องเอ้ยเข้ามานี่เหม็นหึงเลยเนี่ย ว้าวเห็ดกระโปกหมาเหม็นคือกระโปกหมาอย่างว่าพี่น้อง เหม็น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  หลายคักแท้ <laughs> ฝ้าวออกจากป่านี่ก่อนเหม็น นี่พี่น้องหมากอันนี้คือหมากมะขามป้อมนะนี่ นี่ อยู่ในป่า นี่ กินได้ แซ่บ ดูกินบ่เปรี้ยวบ่ นี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวยามินมาเจอเห็ดอันนี้เห็ดอะไรนี่ เดี๋ยวดูดิ โอ้เห็ดถ่านพี่น้อง ยายมินคิดว่าเห็ดถ่านแต่เป็นเห็ดดินนั่นแหละนี่อย่างงามเลยนี่ นี่ ค่อยดูแป๊บนึงมันจะออกสีดำเนาะพี่น้องเนาะ บอกงั้นกะเห็ดดิน ยายมินคิดว่าเป็นเห็ดถ่านเดี๋ยวลองดูจักพักก่อนน่าจะขึ้นสีดำอยู่ นี่เจอเห็ดสงสัยจะเป็นเห็ดถ่านเนาะนี่พี่น้อง อืม เห็ดถ่านเห็ดดิน เห็ดแบบบ้านเราเลยเนาะนี่ คล้ายๆกัน สองดอก เห็ดไข่มุก ซึ่ง บ่ค่อยมีแล้วเห็ดไข่มุก อืมเห็ด หน้าขาวหน้าแหละ พี่น้อง นู่นถ้ากันมาหาเห็ดพี่น้องนู่นเดินไปนะ หาเห็ด นู่นอีกสองดอก นี่พี่น้อง ผึ้งขาแดง เละแล้ว พี่น้องดูเห็ดผึ้งขม แต่ดอกงามๆนี่เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งยูคา นี่ โอ้งามๆเนาะพี่น้องเนาะมันขม อืม นี่แม่นบ่เนี่ย โอ้ยมีแต่เห็ดผึ้งขมพี่น้อง ดอกเบลอนี่นี่อีกดอกนึงดูพี่น้องเอ้ยงามงาม มีแต่งามงามแต่เป็นเห็ดผึ้งขม พี่น้องเอ้ยนน เห็ดผึ้งขม โอ้เสียดาย มันขมบ่เอาดอกพี่น้อง นี่ขูดออกแบบนี้พี่น้องนี่ โอ้ยหอมคัก โอ้เป็น เห็ดอันนี้ก็เพราะเป็นเห็ดละโงกขาว เนาะ พอบานมาแล้วก็มีแต่อีโซะเน่า รสชาติก็คือกัน อันนี้เห็ดผึ่งอะไรพี่น้องดูดู ขมโอ้ขม นี่ถ้าเป็นจาวเป็นนวลๆอย่างงี้ขมนี่ ขมเสียดายเต็มป่าเลยแต่ก็มีแต่เห็ดผึ้งขมพี่น้อง นี่ อวบอวบ โอ้ยมีแต่เห็ดผึ้งขมพี่น้องนู่น เต็มเลยนู่น นู่น แต่เห็ดผึ้งขม นี่แม่พี่น้องอ่อนซ้อนบ่งามงามเห็ดผึ้งขม มีดอกนึงอยู่ข้างในนั่นเห็ดผึ้งอะไรเดี๋ยวยายมินไปดูก่อน นู้นตั้งอยู่ข้างในพี่น้อง ยายมินดูกัน น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย เต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ยมันจะเห็ดผึ้งขม อยู่นี่เขาบ่ค่อยกินกันนะพี่น้องเห็ดผึ้งขมเต็ม นู่น ออกเต็มเลยนู่น นี่ดอกงามๆ นู่นดอกบานก็มีพี่น้องเอ้ย นู่น เต็มพุ่มไม้อยู่ นี่ก็แม่นนี่ แต่ดอกใหญ่ๆ ตัดดู <laughs> ดอกเบลอเลยเห็ดผึ่ง โอ้ยเน่าแล้ว ดอกกำลังบานพี่น้องดูดูดีบ่โอ้ดีอยู่ดอกนี่ นี่ก็ เคเลย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ โอ้ ทันบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ นี่ โอ้ยหัก <laughs> ปาดเฮ็ดยังไงเนาะนี่เนาะพี่น้องยายมินก็ได้ เสียแล้ว เห็ดผึ้งแม่มด นู่นอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแม่มดหรือเห็ดผึ้งแดงเนาะนี่เห็ดผึ้งเลือด เห็ดถ่านเน่าแล้ว เห็ดพวกนี้เน่า โอ้นี่ดีอยู่ สองดอกดอกอ่อนๆเห็ดถ่านน้อย โอ้ยดอกเบลอพี่น้องเอ้ย โอ้ยเน่าแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเน่าแล้ว แต่มันก็ยังแข็งอยู่ เกิดนานแล้ววันนี้ เห็ดเมางามเนาะพี่น้องสีแดงแป๊ดเลย โอ้ยพี่น้องดู มันดันขึ้นบ่ไหวเนาะนุ่น ดอกนี้ได้บ่ โอ้ย ไปทางเถ่าแล้วพี่น้อง อืม นี่ดอกหนึ่ง ไปหนึ่งเนาะ ดึงทำแจ่วกิน แข็งเป๊ก เห็ดผึ่งเนยพี่น้อง อืม สองสามดอก อีกดอกหนึ่งยังน้อยๆอยู่นี่ เอาไว้ก่อน ดอกนี่น้อยอยู่พี่น้อง จ้าพี่น้องเห็ด นี่ โอ้แฝดแฝด แฝดติดกัน นี่ นี่จ้าพี่น้องดอกเบ้อเร่อเลยนี่ อืม บะหึมา ดอกบักใหญ่ ยังดีอยู่บ่ โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ได้ก็บ่เหลือแล้ว <laughs> เออไว้ทำเสื้อ ผึ่งเนยพี่น้อง โอ้ นี่ เห็ดผึ่งเนยพี่น้อง เห็ดอะไรล่ะพี่น้องเอ้ยคืองามแท้ขายาวดีเนาะ มีแต่เห็ดผึ่งขมพี่น้องเนาะ ปีนี้เห็ดผึ่งขมหลายหลาย เอ้ยเต็ม ไข่มุก ทำเอ็ดเป็ดอยู่ โอ้ยเน่าแล้ว นี่ก็สรุปเห็ดแล้วพี่น้องได้แกงอยู่นี่แกงบักใหญ่เนาะแหละนี่ เนาะยายมินอยู่บนานก็เฝ้ากลับทุกคน ได้แกงอยู่เนาะนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ลากันแค่นี้เนาะจ้าขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะบ๊ายบาย